ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนมผงกูไม่เคยดมเค
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาถึง Lake Heaven แล้วนะครับ วันนี้วันนี้เราก็มาเป็นทริปเจ็ตนะครับของ Jet Sport แล้วก็ Finracingbike นะครับ
เป็นการ collab กันครับที่ดีที่สุดและยอดเยี่ยมในปี
วัน
สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ
วันนี้เราเตรียมเรือกันมาประมาณกี่ลำครับน้องมอส
ยี่สิบสอง ลำได้ครับ รวมสปีดโบ๊ท
ทีมงานอีกประมาณเกือบสามสามสิบชีวิตได้นะวันนี้เดี๋ยววันนี้เรามาลงกันที่แพของเอ่อท่าของ
ใช่ครับ
Lake Heaven นะครับ
ใช่ครับ ก็
โดยมีเอ่อนี่ครับบอสใหญ่แห่ง Fin Racing ครับผมนำขบวนครับ
พวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอเยโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอเยโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์เยโด
รู้จักหัวจ่ายทางน้ำเปล่าวัยรุ่น นี่เป็นไงดู เต็มระบบจัดบอกไว้เลย นะ ใส่ชูชีพจะมาปั่นเรือเป็ดแบบนี้ก็ไม่เอานะ อย่างนี้ชุดใหญ่
มังสีสูงอ่ะ
โอ้ลูกๆสีสเกตเราใกล้อ่ะ
สวัสดีครับน้องออย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
เย็นพี่อากาศดีดี
ดีดีดีที่อะไรครับผม
ดีที่ไม่ตาย
<laughs> พี่โจ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่มาถึงที่ไหนกี่โมงครับผม
มาถึงตอนประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
โอเคพี่เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มากับ BOZO นะครับวัยรุ่นทรงเอสวัสดีครับ BOZO
สวัสดีครับผมนี่เต็มระบบ
ครับผมเป็นไงบ้าง
เต็มระบบเลยเดี๋ยวดูด้านหลัง สตาร์ทนี่แหละ สตาร์ทร้านขึ้นหมด นี่ ไงเล่าติดหน้าตาทุกลำ
นี่ทรงอะไรทรงอะไร
อะไรส่งหัวจ่ายทางน้ำ หัวจ่ายทางน้ำทรงเหลือ
โคตรเฟี้ยวอยากเห็นกระเจียวเบอร์โซ่พวกกูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอเยโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอเยโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอเยโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์เยโด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ก็เป็นทริปเจ็ตสกีครับ ขับไปโบสแตนเลส
อืม อ่า เดี๋ยว
ซึ่ง ระยะทางก็ประมาณ สองร้อย โลครับ แต่วันนี้ก็คือลงเซตเรือครับที่เลคเฮเว่น
ครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เรือนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบลำได้ มีเจ็ตอ่าแล้วก็สปีดโบ๊ทลำใหญ่อีกหนึ่งลำนะครับ เดี๋ยวเราเอ่อจะไปที่แพก่อนเพื่อเก็บสัมภาระแล้วก็พักผ่อนเล็กน้อยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปจะมีอะไร เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับผม
ครับผม
กูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอเยโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอเยโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอเยโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์เยโด
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่ เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
พวกกูแค่ซองกูไม่ได้ดมเค พวกกูมีตังค์เพราะพวกกูทำเพลงเมียมึงคอมาเมียมึงโทรเองเมียมึงอยากเห็นน้องชายกูในกางเกง เงินกูคนฟิตไปอยู่ในซิปกูชี่
เจ็ตสกีอะครับน้องๆ มันต้องขับแบบนี้ครับ
ขับยังไงครับพี่
ไม่คนเฟี้ยวยัดโดไม่มีเคนมผมกูมีแต่มาร์ชเมลโล่ปีนี้กูมาแล้วคนเรียกทรงเอ BOZO ทดสอบว่ากูไม่โคตรเฟี้ยวอยากเห็นกระเจียว BOZO พวกกูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอยโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอยโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยโด
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
สวัสดีครับผมอยู่กับ FInracingbike นะครับผมตอนนี้อยู่ที่กาญจน บุรีครับผม ผมลิกจับจับเออไม่บอกดีกว่า
มากับใครครับมากับใครครับ
มากับนี่ มอสจับเจ๊ง
ครับผมแล้วใครครับ
พี่เอ็กจับ
อะไรนะครับบอสแล้วบอสจับอะไรดีครับ
ใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอยโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอยโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยโด
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
พวกกูแค่ซองกูไม่ได้ดมเค พวกกูมีตังค์เพราะพวกกูทำเพลงเมียมึงคอมาเมียมึงโทรเองเมียมึงอยากเห็นน้องชายกูในกางเกง เงินกูคนฟิตไปอยู่ในซิปกูชี่สร้อยกูคนวิบอีกแล้วต้องซักดิกพี่ไอ้โนโคแค่ที่เป็นแต่เฮนเนซี่จะงานผงงานเม็ดไม่มีเห็นที่นี่แล้วเงินกูอยู่ในเซฟแล้วแม่งคนเฟี้ยวยัดโดไม่มีเคนมผงกูมีแต่มาร์ชเมลโล่ปีนี้กูมาแล้วคนเรียกทรงเอ BOZO ทดสอบว่ากูไม่โคตรเฟี้ยวอยากเห็นกระเจียว BOZO พวกกูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอยโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยโดพวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอยโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยโด
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอแดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
ไอ้ชั่ว
เอ้า ตื่นเร็ว ตื่น เอ้า มาเที่ยวไม่ได้มานอน เร็วๆ ตื่นพลทหารลุก เอ้า อันนี้หิมะตกแล้วเนี่ยซับโบร
โอ้สบู่เลยโอ้โห
ซับโบร ทำไมหัวขาวซับโบร
โอ้ย
นี่ BOZO นะครับ
ผมว่ามันพื้นไม้ระบายดี
พวกกูแค่ซองกูไม่ได้ดมเค พวกกูมีตังค์เพราะพวกกูทำเพลง เมียมึงคอมาเมียมึงโทรเองเมียมึงอยากเห็นน้องชายกูในกางเกง